เข้าไปดูซิเป๋าตังแอปอัปเดตหรือยังครับ เข้าไปเลย ขออภัยไม่สามารถทำรายการได้ในขณะนี้ กรุณาลองใหม่อีกครั้งภายหลัง ไม่ได้ ไหนลองไป Play Store เป๋าตัง อ๋อ มันขึ้นให้อัปเดตครับ ตอนนี้เป๋าตังขึ้นให้อัปเดตแล้วนะครับ ก็คือว่าล่าสุดเลยเนี่ยเขาบอกว่า รองรับการใช้สิทธิ์โครงการเราชนะ นี่นะฮะ นี่ อัปเดตเลย กด โอเค ลองใหม่สิ อัปเดตเรียบร้อยแล้วนะฮะ กดเป๋าตัง เวอร์ชัน 10.32.0 โอเค เข้าไปได้แล้วครับ สแกนนิ้ว ผมเข้ามาได้แล้วนะครับ แล้วจะสังเกตนะครับ G Wallet ข้างบนซ้ายมือตัว G นะ เป็นอักษร G เปลี่ยนไปนะครับ ไม่เหมือนเดิมเนาะ ก็ดูสวยขึ้นดี ลองคลิกเข้าไปครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้จะมีช่องเราชนะขึ้นมาแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดเข้าไปนะครับ ใช้สิทธิ์นะครับ สีน้ำเงินนะครับ เห็นไหมครับ ใช้สิทธิ์กดเข้าไป ไข ตกลงนะครับ ยินยอมด้านล่างนะฮะ มีให้เลือกจังหวัดนะครับ ตรงนี้ใส่ไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ เขาแค่เก็บข้อมูลเป็นสถิติเฉยๆว่าคนใช้เนี่ยอยู่จังหวัดไหนบ้าง ไม่ต้องตามที่อยู่บัตรประชาชนนะครับ ก็คือเราอยู่ปัจจุบันเนี่ยที่ไหนนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ กดถัดไป นะครับ แล้วก็ยืนยันจังหวัดที่พักอาศัยอ๋อโอเค ยืนยันครับ ไม่สามารถใช้สิทธิ์เราชนะได้ในเวลานี้ สิทธิ์โครงการเราชนะสามารถใช้ได้ตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับ อ๋อ โอเค เข้าใจแล้วครับ วันที่ 18 กุมภาพันธ์ เดี๋ยววันที่ 18 ก็จะลองเข้ามากดอีกทีนะว่าเขาจะให้เรากดยืนยันสิทธิ์หรือเปล่าเนาะ โอเคครับ เรียบร้อยครับผม ก็เท่านี้นะครับ เราก็ใช้งานได้แล้ว ขอให้ได้สิทธิ์กันทุกคนนะครับผม Lekaround ขอบคุณครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe ให้ช่อง Lekaround ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรดีๆมาฝากอีกกันแน่นอนครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ